ไปเริ่มกันที่เรื่องอุกอาจเรื่องของวัยรุ่นที่เป็นแก๊งลูกตำรวจ ไปไล่ทำร้ายวัยรุ่นทั้งที่ไม่รู้จักมักจีกันมาก่อน และนี่ไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งแรกทำแบบนี้ไม่เกรงกลัวกฎหมายเลยค่ะ นี่แหละค่ะเหตุการณ์ที่ผู้เสียหายถูกกลุ่มวัยรุ่นนับสิบคนบุกไปทำร้ายถึงหอพักได้รับบาดเจ็บทั้งที่ไม่รู้จักมักจีกันมาก่อนเลยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ยี่สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมาในซอยลาดพร้าว หนึ่งร้อยเอ็ด กรุงเทพมหานคร โดนขนาดนี้กลางขนาดนี้จะปล่อยได้ไงผู้เสียหายก็ไปติดตามความคืบหน้าทางคดีที่สน.ลาดพร้าวเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าตอนนั้นเนี่ยขากลับหลังจากพาแฟนไปกินข้าวจะกลับห้องพักเจอกลุ่มวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์ตามไปถึงหอพักแล้ววัยรุ่นนับสิบคนใช้มีดใช้ปืนออกมาข่มขู่รุมทำร้ายจนบาดเจ็บมารู้ทีหลังว่าหนึ่งในกลุ่มผู้ก่อเหตุนั้นเป็นอดีตแฟนที่เลิกรากันไปค่ะ
ปั๊บพอเขาถึงตัวผมปั๊บเขาว่าเฮ้ยมึงห้าวเหรอมึงเอาเหรออะไรเงี้ยเขาก็ อันนี้ตัวผมเลยเข้าประชิดตัวผมเลย ผมก็เลยวิ่งวิ่งไปตรงนิติ เพราะเพราะว่าคิดว่าอ่าน่าจะมีกล้องมีอะไรพวกนี้ครับก็ก็วิ่งไปตรงนิติเขาก็ชักปืนขู่ออกมา พอถึงตรงช่วงช่วงนิติเขาชักปืนชักปืนมาประมาณคนเอ่อสองสามคนนะครับเข้ามารุมผมเกือบสิบคนครับ ครับ
เขารุมทำอะไรครับ
อ่ามีมีเตะมีต่อย แล้วก็ไม่น่าจะเอาด้ามปืนตีด้วยครับ
ไปสอบถามผู้กำกับการสน.ลาดพร้าวบอกแบบนี้ค่ะผู้ก่อเหตุมี สิบสาม คนหัวโจกเนี่ยเป็นลูกตำรวจจริงอายุแค่ สิบสี่ ปีชนวนเหตุมาจากเรื่องชู้สาว นอกจากผู้เสียหายรายนี้ก็มีวัยรุ่นชายอายุ ยี่สิบ ปีอีกคนถูกแก๊งลูกตำรวจทำร้ายร่างกายเรียกได้ว่าล่าสุดเลยนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ยี่สิบเอ็ด มกราคมนี้เองก็ไปแจ้งความขอดูตัวหน่อยว่าใช่คนร้ายกลุ่มเดียวกันไหมแล้วมันก็ใช่จริงๆพฤติการคล้ายๆกันเลยใช้ปืนข่มขู่แล้วก็รุมทำร้ายไม่เคยมีเรื่องมีราวไม่เคยรู้จักมักจีกันมาก่อนพฤติการของวัยรุ่นกลุ่มนี้มักจะไปทำร้ายวัยรุ่นที่ไม่ชอบขี้หน้าใช้อาวุธปืนมั่งมีดมั่งออกมาข่มขู่ถือว่าเป็นภัยสังคมนะคะเบื้องต้นกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุมามอบตัวแล้วสี่คนที่เหลือตำรวจจะเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีทั้งหมดต่อไปค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ